นี่ค่ะ อุ้ย ทอดปลาแห้ง <laughs> กำลังเหลืองเลยนะคะ กินกับส้มตำก็อร่อยนะคะ ปลานี่ทำเองนะคะ ปลาทำเองค่ะ ไม่ได้ซื้อนะคะ ปลาทำเองแล้วก็ อุ้ย ทำเองตากเองค่ะ ปลาแดดเดียว ปลาขาว น้องชายเอามาให้ เขาไปตกปลาเมื่อวานนะคะ ก็เลยเอามาแบ่งให้ทำเป็นปลาแห้งนะคะ เป็นยังไงคะ น่าอร่อยไหมคะ กลิ่นโชยเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าว อุ้ย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ อร่อยค่ะ กินกับส้มตำก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อุ้ย ทอดเกี๊ยวแล้วก็ทอดปลาต่อเลยนะคะ เอาไว้กินกับส้มตำค่ะ นี่ค่ะ เอามาใกล้ๆ ดีกว่า นี่ทิ้งไปเลยค่ะ ทอดกี่ตัวก็ได้ค่ะ จะได้สุกเร็วๆ นี่ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปนะคะ ใครหิวข้าวแวะมาหา แวะมาผ่านมาทางนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปต่อนะคะ มาค่ะ เป็นยังไงคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันก็ขลุกอยู่แต่ใน ขลุกในครัวบ้าง อยู่หน้างานบ้างนะคะ นี่ เอาละค่ะ นี่ไงคะ ปลา เรียบร้อยแล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ